รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงไทยที่มีลักษณะเฉพาะ คือมีการใช้ภาษาง่ายๆ บรรยายเรื่องราวของชีวิต สภาพสังคมและวัฒนธรรม มีท่วงทำนอง คำร้อง สำเนียง ลีลาการร้อง การบรรเลงที่เป็นแบบแผน เพลงลูกทุ่งยังมีลักษณะเฉพาะ ซึ่งให้บรรยากาศความเป็นลูกทุ่ง และบรรยากาศแห่งความเพลิดเพลิน และยังเหมาะกับงานรื่นเริงต่างๆ ในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานบวช งานแต่ง งานวัด และอีกหลายๆ งาน และตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้มีศิลปินเพลงลูกทุ่ง ค่ายเพลงลูกทุ่งชื่อดังมากมาย ที่ยังคงมีบทเพลงฮิตตลอดกาล และจะดีแค่ไหน หากเรามีเครื่องเล่นเพลงลูกทุ่งที่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบ 40 ปี ของวงการลูกทุ่งไทย ที่ได้รวบรวมเพลงที่ดีที่สุดของพุ่มพวงดวงจันทร์ ที่เปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่ส่องสว่าง ท่ามกลางดาวฤกษ์ที่เจิดจรัสรายล้อม ซึ่งเปรียบได้กับศิลปินอื่นๆ ที่ถูกรวบรวมไว้ในตลับเพชร ที่รวบรวมบทเพลงลูกทุ่งฮิตร่วมสมัยอันไพเราะ จากสี่ค่ายยักษ์ใหญ่ระดับตำนานเพลงลูกทุ่งกว่า 1,500 เพลง จากศิลปินนักร้องลูกทุ่งร่วมสมัยที่มีมากถึง 100 ศิลปิน ได้รวบรวมไว้ในเครื่องเล่นเพลงลูกทุ่งตลับเพชร ที่จะทำให้คุณรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืม ไม่ว่าจะเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ไวพจน์เพชรสุพรรณ สายัณห์สัญญา ยอดรักสลักใจ ฝนธนสุนทร ยิ่งยงยอดบัวงาม แมงปอชลธิชา มนต์สิทธิ์คำสร้อย และอีกมากมาย ต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับบรรยากาศความรื่นเริงและเพลิดเพลินไปกับเวทีงานวัดได้ ณ บัดนี้
โอ้โหท่าสวยเลยทีเดียว
นี่ต้องรอท่านี้เลยทีเดียวสวัสดีครับขอบคุณมากมากๆเลยนะครับ
อ่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะต้องขอขอบคุณด้วย
โอ้สำหรับกลองยาวของเรานั่นเองนะครับและก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ การประกวดร้องเพลงนี่สำหรับเวทีงานวัดของเรานั่นเองครับ
เวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแบบนี้เนี่ย
ครับ
สร้างดินให้เป็นดาวมาแล้วหลายดวง ไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณพุ่มพวงดวงจันทร์คุณไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ว้าว
ถ้าพูดถึงตำนานราชินีลูกทุ่งเพลงไทยเขาก็เป็นหนึ่งนะคะที่มาจากเวทีประกวดร้องเพลงตามงานวัด
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมคะคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นนะคะเดินสายประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ 8 ปีด้วยกันภายใต้ชื่อที่เธอใช้ก็คือน้ำผึ้งณไร่อ้อยแต่ว่าเผอิญเป็นความบังเอิญที่คุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ
ศิลปินแห่งชาติของเรานี่แหละ
ใช่แล้วเขาก็ได้ไปทำการแสดงที่วัดทับกระดานจนทำให้ไปเจอกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์หลังจากนั้นจับพลัดจับผลูมาฝึกร้องเพลงจนเข้าหูก็เลยปั้นเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับ เพิ่งได้แผ่นเสียงมาหายากมาก
ค่ะ
ปกก็ไม่มีมีแต่แผ่นอย่างเดียว
ได้มาโดยสุจริตหรือเปล่า
สุจริตสิครับแผ่นเดียวเนี่ยนะ
โอเค
4,000 บาทแบบไม่มีปกเลยด้วย และนั่นแค่หนึ่งอัลบั้มเท่านั้นเองมีเพลงงานวัดเมื่อปีกลาคืนนี้เมื่อปีกลาอย่างนี้เข้ากับบรรยากาศเราเลยนะแค่นี้
ค่ะ
แล้วคิดดูแล้วกันว่าเพลงหลายๆเพลงที่เราจะเอามาฝากวันนี้เนี่ยมูลค่าจะเท่าไหร่
ว้าวเยอะมากๆ
ใช่แล้วล่ะครับหลายๆคนฟังแบบนี้เฮ้ยโอเอมีด้วยเหรอมีแน่นอนครับที่รวบรวมนะครับเพลงมากกว่า 1,500 เพลงจาก100 ศิลปิน
จาก100ศิลปินนั้น
ครับ
เขารวบรวมมาจาก4ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Sure Entertainment นะคะรวมไปถึง Top Line Music 4S Thailand แล้วก็นพพรซิลเวอร์โกมาบรรจุไว้ในกล่องเครื่องเล่นเพลงลูกทุ่งตลับเพชรนี้นะคะ100 ศิลปินกว่า
ครับ
1,500 เพลงด้วยกันค่ะช่วงแรกนี้เราไปพบกับศิลปินที่มาจาก Top Line Music กันเลยค่ะ
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้แปลกใจอะไรกันนี้หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเพลงที่เชื่อว่าน่าจะอยู่ในใจใครหลายๆคนฟังมาตั้งแต่ตัวเท่านี้เลย
ใช่แล้วจะบอกว่าไม่มีแล้วนะหาเทปฟังยังไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่ พี่ว่าดีไม่ดีเจ้าตัวก็ยังไม่เก็บไว้ด้วย
มีเก็บไว้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
เพราะฉะนั้น
ส่วนมากนักร้องไม่ค่อยมีหรอก
เพราะว่านานแล้ว
นี่ไง
นี่
ครับ
นี
ฮะ
ไม่มีใช่ไหมพี่
่
ไม่มี
นี่ผมมีให้พี่ด้วยนี่ใครที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริงขนาดแท้ต้นฉบับดั้งเดิมรวมอัดแน่นอยู่ในนี้เรียบร้อย
ใช่ไหม
1,500 กว่าเพลงครับพูดถึงสายันนิรันดรเนี่ย ทุกคนจะต้องร้องอ๋อมีเพลงอะไรบ้าง
ครับก็มีเพลงสุโขทัยระทม
สุโขทัยระทม
อกหักจากคาเฟ่
อกหักจากคาเฟ่
รองเท้าหน้าห้อง
และนี่ก็คือหนึ่งตัวแทนของค่ายท็อปไลน์นะคะศิลปินในสังกัดค่ายท็อปไลน์ที่มาร่วมโชว์เพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันในวันนี้ค่ะ
อือฮึ และที่สำคัญยังมีอีกหลายคนเลยนะโดยเฉพาะราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์บอกว่าอยู่ในนี้นี่เขาเรียกว่าเพลงไหนที่คุณชอบเพลงไหนที่นักร้องชอบเอาไปประกวดนะ ครบครับ
นอกจากนี้ยังมีอุ้ย
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว
อุ้ย
ยิ่งยงยอดบัวงามนี่ก็อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ จอมขวัญกัลยาก็อยู่ถูกบรรจุอยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้ เยอะจริงๆครับมีรุ่งสุริยาก็มีนะครับแล้วก็มีศิลปินดังๆอีกเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับของท็อปไลน์อย่างที่บอกเลยว่ามีเพลงไหนเด็ดๆคัดมาแล้วเรียบร้อยคิดเห็นยังไงว่าโอ้โหเพลงเยอะขนาดนี้อัดอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็ดีนะพูดถึงจริงๆแล้วผมก็ชอบเพลงเก่า
ครับ
ทีนี้ทุกวันนี้หายาก
อือหือ
นะครับหายากหาฟังยากครับ รุ่นก่อนๆรุ่นครูบาอาจารย์ก็มีอยู่ในนี่หมด
อือหือใช่
นะ แล้วก็อยากฟังเพลงไหนก็เลือกได้เลยเงี้ยแล้วเครื่องก็พกพาง่ายผมชอบตรงนี้ครับ
ครับผม คืออยากฟังตอนไหนก็ได้เลยว่าอย่างนั้นพกพาสะดวกใส่กระเป๋าสตางค์ปุ๊บถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ
ได้เลยครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ง่ายๆผู้ชายก็เหน็บเลยครับ
ใช
ครับ
<laughs> และที่สำคัญไม่ต้องกลัวหล่นบางคนบอกว่า
่
ใช่
โอ๊ยอายุมากแล้วบางทีแบบเดินไปแล้วมันจะหล่นมีสายคล้องมือให้เรียบร้อย
ฮะ
พกพาสะดวกครับ และที่สำคัญนะครับ ชาร์จแบตแค่ครั้งเดียวครับ หลับไปตื่นมาแบตก็ยังไม่หมดครับ ฟังได้ทั้งคืนจริง ๆ ครับ
มีเจ้าเครื่องนี้เครื่องเดียวไปออกงานวัดที่ไหน สบายเลยครับ มีต้อง 1,500 เพลง
คุณแม่ชอบเพลงลูกทุ่งค่ะเลยซื้อเครื่องนี้เป็นของขวัญให้คุณแม่คลายเหงาเวลาทำงานค่ะ
ปกติก็ใช้เปิดเวลาทำงาน เปิดคลอไปเรื่อยๆ ฟังได้ทั้งวันเลยค่ะ
ดูกันหน่อยนี้ดีกว่าว่าเอ๊ะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยใช้งานยากหรือเปล่าไหนๆก็มีเพลงเยอะขนาดนี้จะใช้งานยุ่งยากจริงไหมอันนี้โอ้โหบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวเริ่มต้นจากอันแรกเราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ครับนี่กลมๆตรงนี้แหละกดเข้าไปเลยปุ๊บจากนั้นนี่ขึ้นหน้าจอมาเลยเรียบร้อย
ซึ่งหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ
LED
LED
นะฮะให้มองได้เห็นแบบชัดเจนนะครับซึ่งตัวเลขใหญ่มากหลังจากที่เปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะอยากจะฟังเพลงไหนเรามีเมนูให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
เลือกเพลงมาสักเพลงหนึ่งแล้วกดรหัสครับนี่ที่เป็นตัวเลขตรงด้านหน้านี้เลยนะครับเลือกมากดปุ๊บเพลงนั้นจะดังขึ้นมาทันทีทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเพลงแต่ละเพลงนี้มีเพลงอะไรบ้างและ
ค่ะ ใช่
1,500 เพลงเนี่ยเพลงไหนอยู่เลขอะไรนี่ครับไม่ต้องห่วง
จำไม่ได้
เรามีคู่มือให้นี่ให้ดูเลยปุกกี้หนาไหมล่ะ
อ๋อ คือจะบอกหนามากเลยเพราะว่า
1,500 เพลง
จะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอ้ยเพลงนั้นอยู่หมายเลขอะไรง่ายนิดเดียวอะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างชั่วโมงนี้เอาเพลงแก้ง่วงหน่อยดีกว่า
อ่าฮะ อือ เปิดมาปุ๊บเจอเพลงอะไร
เพลงรหัส17จอนนี่ที่รักแบ่งปอดชนทิชา
17ใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะเป็นจอห์นนี่ที่รักจริงหรือเปล่าไปดูกัน1 7แดนเซอร์ของเรามาแล้วเรียบร้อย
จนละจนละจนนี่หล่อดีมีแฟนหรือยัง
พกพาง่ายครับ อยากฟังเพลงไหนตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์รุ่นไวยพจน์เพชรสุพรรณสายันสัญญา ยอดรักสลักใจนะครับสุนารีราชสีมารวมทั้งเพลงของผมก็มีอยู่ในนี้ฮะก็ตอนนี้ก็หายากแล้ว ก็คงจะเป็นเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ
TV Direct Showcase. Choose wisely. Live well.